กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันนะครับ ในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ข่าวเช้าในวันนี้ที่เรานำมาฝากกันเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ OnePlus บ้าง ได้มีการเปิดตัว OnePlus Nord จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี กล้องหน้ากล้องหลังร่วมกัน หก ตัว ชาร์จที่เร็วเหมือนกันนะครับ ถึง สามสิบ วัตต์ ราคาราวๆ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะ ในที่สุดก็มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือระดับกลางที่อัดสเปคมันแน่นเต็มๆเลย เทียบเท่ามือถือสมาร์ทโฟนเรือธงของแบรนด์เขา โดยคราวนี้เนี่ยใช้ชื่อว่า OnePlus Nord นะครับ ราคาเริ่มต้นของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น จุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรบ้าง อันแรกคือหน้าจอและเป็นแบบเดียวกับรุ่นพี่เลยนะครับ Fluid AMOLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยให้หน้าจอมาที่ หกจุดสี่สี่ นิ้วใหญ่กำลังดี Full เอช ดี Plus ด้วยนะครับ และมีความหนาแน่นของพิกเซลถึง สี่ร้อยแปด พี พี ไอ ค่า Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ห้า ทนรอยขีดข่วนต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจหรือว่าเหรียญประมาณนั้นนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องไม่หนักเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของรุ่นนี้ก็คือชิปเซ็ตนั่นเอง จัดมาเป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ให้ แรมมา สิบสอง กิก ถือว่าสูงเหมือนกัน เจ้าตัว Snapdragon เจ็ดหกห้า จี เนี่ยผลิตบนเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วย นอกจากนี้นะครับ OnePlus Nord ยังอัดแรมมาเยอะมาก สูงสุดที่ สิบสอง กิกครับ และมีความจุของตัวเครื่อง หรือความจุข้อมูลเนี่ยสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก มาให้เราได้เลือกกันนะครับ ในแบบหลายๆฟังก์ชัน เรียกได้ว่าเปิดแอปพลิเคชันทิ้งไว้หลายแอปก็สบายมากเลย สลับแอปได้นะครับ กล้องหลังมี สี่ ตัวความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก OnePlus Nord นะครับ มีกล้องหลังทั้งหมดถึง สี่ ตัวด้วยกัน เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เป็นของ Sony ครับ เลนส์ต่อมาเป็น Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้าน และก็ Depth Sensor นะครับ ห้า ล้านพิกเซล ช่วยเรื่องการถ่ายภาพให้ดีมากยิ่งขึ้น กล้องหน้าก็ไม่น้อยหน้าครับ ให้มาถึง สอง ตัวด้วยกัน ความละเอียดเลนส์หลัก สามสิบสอง ล้านพิกเซล บวก แปด ล้านพิกเซล ซึ่งกล้องตัวเสริมเป็นกล้อง Wide ด้วย ถ่ายภาพมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยห้า องศาเลยทีเดียว แบตเตอรี่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว เสียบชาร์จทิ้งไว้ สามสิบ นาที แบตเตอรี่ก็ปาไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถือว่าชาร์จเร็วเหมือนกัน มาดูสเปคเบื้องต้นของตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus รุ่นนี้กันนะครับ รุ่นนี้แบ่งแรมเป็น สาม รุ่น คือ หก กิก แปด กิก แล้วก็ สิบสอง กิกครับ มาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ ความจุมาตรฐานเก่านะครับ ยู เอส สองจุดหนึ่ง หกสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง มีเซ็นเซอร์ต่างๆค่อนข้างครบเลย มาพร้อมกับ Android สิบ แล้วก็ Oxygen โอ เอส OnePlus Nord มี สอง สีให้เลือกครับ คือสีน้ำเงิน Blue Marble แล้วก็สีเทา Grey Oxy ราคาเนี่ยเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่รุ่น แรม หก กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ เฉพาะที่อินเดียด้วยนะ ส่วนรุ่นท็อปเนี่ย แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ถ้าเทียบเป็นเงินไทย โดยเจ้าตัว OnePlus Nord จะเริ่มวางขายครั้งแรกในวันที่ สี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้ ส่วน OnePlus Nord จะเข้าไทยตอนไหน อันนี้ต้องมารอรุ้นกันอีกทีนะครับ ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ
What you got? Like Make it pop.
ถัดมาที่ข่าวที่
No.
สอง ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่จะเปิดตัวในอนาคต ก่อนหน้านี้มีข่าวหลุดออกมาเยอะแยะเลย เราก็เลยรวบรวมมาและนำมาฝากกันนะครับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra พบเบาะแสนะครับว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า Plus รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมเผยภาพเรนเดอร์ สอง สี สอง สไตล์สุดพรีเมียม เรียกได้ว่าใกล้ถึงฤกษ์เปิดตัวแล้วนะครับ ก็จะมีข่าวหลุดของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ออกมาค่อนข้างเยอะแหละ อันนี้เป็นข่าวข่าวของ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ครับ บอกว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตเรือธงประจำปลายปีอย่าง Snapdragon แปดหกห้า ล่าสุดนะครับ มีรายงานชื่อ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ในรหัส เอส เอ็ม เอ็น เก้าแปดหก ยู ได้ผ่านการรับรองจาก เอฟ ซี ซี พร้อมกันยังมีการเผยสเปคบางส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วย ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น เอส เอ็ม แปดสองห้าศูนย์ นะครับ พร้อมโมเด็ม เอส ดี เอ็กซ์ ห้าห้า เอ็ม ซึ่งหมายถึง Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า และล่าสุดนะครับ อย่าง Snapdragon แปดหกห้า Plus ที่มีความเป็นไปได้ว่า Galaxy Note ยี่สิบ Ultra จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวนี้ นอกจากนี้ยังมีภาพเรนเดอร์หลุดออกมาของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้พร้อมกับปากกา S Pen ของเขา เราก็เลยนำมาฝากให้ดูกัน จุดเด่นก็คือกล้องนั่นแหละที่มีขนาดใหญ่แบบชัดเจน ให้มาถึง สาม เลนส์มาพร้อมกับปากกาดีไซน์สวยงามตามเดิม สำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED หกจุดแปดเจ็ด นิ้วครับ พร้อมค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ กล้องเลนส์หลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมรองรับการซูมถึง ห้าสิบ เท่า ปากกา S Pen เวอร์ชันใหม่ลูกเล่นมีมากขึ้นกว่าเดิมครับ รวมถึงสีใหม่ของตัวเครื่องก็คือ Mystic Brown ที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ครับ โดยคาดว่าจะมีการเปิดตัวและวางจำหน่ายในประเทศไทยทันที ซึ่งก็ต้องไปติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเปิดตัวแล้วราคาเท่าไหร่มีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับใครที่กำลังเล็งโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อยู่ก็เก็บเงินรอได้เลยเนาะ อีกไม่กี่เดือนก็คงจะได้ซื้อกันแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย